คลิปนี้เป็นคลิปการใช้ เครื่องเล่น Alpine ตัวล่างนะครับ เริ่มแรกนะครับ กดที่สี่เหลี่ยมนะครับ หรือกดที่เมนูนะครับ กดที่สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ เข้ามาที่ AV in นะครับ พอเข้ามาที่ AV in ปุ๊บ ถ้าเครื่องข้างล่าง Alpine ไม่ได้เปิด ก็จะเป็นจอดำไงครับ เรากดปุ่มไหนก็ได้ของ Alpine เพื่อเปิดนะครับ standby ไว้เป็น แผ่นดิสนะครับ ภาพจะออกที่ด้านบนและเสียงก็จะออก กับระบบชุดลำโพงนะครับ เราสามารถใช้ข้างล่างได้ 2 โหมด คือโหมดแผ่นดิส CD นะครับ แล้วก็แผ่นก็ FM นะครับ โดยการกดปุ่ม Source ที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นวิทยุ FM นะครับ วิทยุ FM จะไม่ขึ้นแสดงผลด้านบนนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้วิทยุดั้งเดิมได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ กดเซฟช่องก็กดแช่ค้างนะครับ โอเค เร่งลดเสียง เครื่องข้างล่างนะครับ volume ให้แช่ค้างไว้อยู่ที่ 21 นะครับ เสียงจะเท่ากับ โหมดอื่นนะครับ อย่างอื่น การแต่งเสียงเบสนะครับ เบสอยู่ที่บวก2แหลมอยู่ที่บวก2นะครับ แหลมเราไว้อยู่ที่บวก2แค่นี้ครับผม